ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ใช้หลับนอนกับแม่ของลูก อดีตเรือนหอหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ หลังจากมีประเด็นร้อนเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ระหว่างหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กับอดีตภรรยากุ้งพลอยกนิษฐลิน หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ กรณีเรื่องของการพบเจอทายาทน้องวีจิ นั้นก็ได้รับความสนใจ แต่ใดๆแล้วเป็นการตัดสินใจของผู้ปกครองของทายาทอันเนื่องจากฝ่ายชายหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ได้สิทธิ์การเลี้ยงดูทายาทเพียงผู้เดียว แต่ก็ไม่ได้กีดกันเรื่องการพบเจอ เพียงแต่อยากให้ทำความตกลงกันก่อนเท่านั้นเอง โดยปัจจุบันหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ได้ตัดสินใจสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัว เมื่อมีสมาชิกใหม่อย่างน้องวิจิเพิ่มเข้ามาในบ้าน แต่ชีวิตครอบครัวก็ต้องยุติ หน้าที่สามีภรรยาหลังอยู่กินกันได้เพียง1 ปีเท่านั้น ก็เป็นอันปิดฉากรักลง เหลือสถานะเพียงคุณพ่อและคุณแม่เท่านั้น โดยอดีตเรือนหอ หรือบ้านของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์นั้น มีราคากว่า 10 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ตั้งใจจะเก็บไว้เป็นสมบัติให้กับทายาทของเขานั่นเอง โดยทางด้านน้องวิจิในวัย 2-3 ขวบ ก็ได้เข้าเรียนเป็นครั้งแรก อีกทั้งน้องวิจิ ก็ยกให้เป็นการดูแลภายใต้การดูแลของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์แต่เพียงผู้เดียว และทางด้านกุ้งพลอยหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์จะมีสิทธิ์ได้เจอบุตรสาวตามที่ตามตกลงเท่านั้น แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ทำหน้าที่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ดูแลทายาทของเขาได้เป็นอย่างดี และวันนี้จะพาทุกท่านไปชมบ้านหรูของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ซื้อไว้เพื่อสร้างครอบครัว อีกทั้งยังเคยเป็นอดีตเรือนหอที่อยู่กินกับอดีตภรรยากุ้งพลอย หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ นอกจากนี้หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ยังทำหน้าที่เป็นบุตรที่กตัญญูดูแลคุณแม่มยุรีอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงต้นแบบที่ดีให้กับวัยรุ่น และน้องๆเยาวชนจริงๆครับ ในการใช้ชีวิต ที่แสนจะเรียบง่าย แถมยังเป็นคนกตัญญูรู้คุณ จนทำใครๆต่างตกหลุมรัก และอยากจะสัมผัสตัวตนของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ให้มากขึ้น วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูบ้านของพระเอกยอดกตัญญูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง บอกเลยว่าแม้จะดูเรียบง่าย แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก True Store Media ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ